สวัสดีครับ พบกับทีเด็ดบอล Livescorethai ประจำวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2564 กันนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมีคู่บอลที่น่าสนใจถึง 4 คู่ด้วยกัน คู่ที่ 1 เบอร์ลี่ พบแมนเชสเตอร์ซิตี้ เริ่มเตะเวลาตี 1คู่ที่ 2 ลิเวอร์พูลพบไบรตัน เริ่มเตะเวลาตี 35 นาที คู่ที่ 3 แอสตันวิลล่า พบเวสต์แฮมยูไนเต็ด เริ่มเตะเวลาตี 35 นาที และคู่ที่ 4 ปารีสแซงต์แชร์กแมง พบนีม เริ่มเตะเวลาตี 35 นาทีเช่นกัน มาเริ่มกันเลยคู่แรกกับศึกพรีเมียร์ลีกระหว่างเบอร์ลี่เปิดบ้านต้อนรับจ่าฝูงเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้กับเรทราคาบอลที่ทางทีมเยือนต่อให้ลูกครึ่งควบ 2 ฝั่งเจ้าบ้านเบอร์ลี่ของกุนซือชอนไดส์ที่เพิ่งจะบุกพ่ายกับเชลซีมาหมาดๆ0-2 ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา กับสภาพความพร้อมของทีมในเกมนัดนี้มีความพร้อมเป็นอย่างมาก ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมแต่อย่างใด คาดว่าไดส์เตรียมวางหมากมาในระบบ 4-4-2 โดยมีคริสวูดกับแอชลีย์บาร์นผนึกกำลังกันล่าสกอร์ในแดนหน้า และใช้แอชลีย์เวสต์วูดกับแจ็คคอกปักหลักคุมแดนกลาง ขณะที่แผงหลังยังจัดชุดเดิมลงบู๊ 100% ทางฝั่งทีมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ของกุนซือเป๊ปกัวดิโอลาที่เพิ่งจะเปิดหลังเชือดเชฟฟิลด์มา 1-0 ใน 8 เกมลีกหลังสุด กับสภาพความพร้อมของทีมในเกมนัดนี้ ยังคงไร้เงาเควินเดบรอยกับนาธานอาเก้สองแข้งเดี้ยงหน้าเดิมๆซึ่งยังไม่หายดี ส่วนทางด้านของเซกิโอ อาเกโรที่เพิ่งจะหายป่วยโควิด -19 มาหมาดๆน่าจะไม่ผ่านความฟิต ลงบู๊ได้ทันเวลา คาดว่าเป๊ปเตรียมจัดทัพมาในระบบ 4-3-3 โดยมีริยาดมาเลส เฟรานตอเรส กับลาฮิมสเตอร์ลิงเป็นสามประสานแดนหน้าคอยล่าตะข่ายทีมเจ้าบ้าน สำหรับทัศนะของเกมนี้ แม้ว่างานนี้เจ้าบ้านเบอร์ลี่จะมีโอกาสชนะที่ลิบหลี่ก็จริง แต่โอกาสแชร์แต้มหรือแพ้ไม่ขาดลอยยังพอมีหวัง หลังโชว์ฟอร์มแจ่มกำชัย 3 จาก 4 เกมหลังสุดจากทุกรายการ อย่างไรก็ดี หากเบอร์ลี่สามารถซื้อเกมรับได้ เหมือนกับที่เคยทำได้มาแล้วกับเกมที่สามารถเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้ 1-0 ก็ไม่แน่ว่าความพร้อมของทีมเจ้าถิ่น อาจจะสร้างความปั่นป่วนให้กับทีมจ่าฝูงไม่มากก็น้อย ประกอบกับเรือใบสีฟ้าที่เกมล่าสุดเกือบจะต้องจบเจ้าไปแล้ว ถ้าไม่ได้ประตูไวในช่วงต้นเกม เพราะตลอด 80 นาทีที่เหลือ พวกเขาเอาชนะเกมรับและอารอนแรมสเดลนายทวารของคู่แข่งไม่ได้เลย ฉะนั้นเมื่อพิจารณาจากเรทราคากับภาพรวมต่างๆ การเจอทีมหนีตายไม่ใช่เรื่องง่าย แนะนำอยู่ฝั่งทีมรองจะดีกว่า จัดไปครับ กาไปที่เบอร์ลี่เลย มาต่อกันเลยกับคู่ที่ 2 ระหว่างลิเวอร์พูลเปิดลังรักรับไบรตัน กับเรทราคาบอลที่ทางฝั่งเจ้าบ้านต่อให้ลูกควบลูกครึ่ง ฝั่งเจ้าบ้านลิเวอร์พูลของกุนซือเจอร์เก้นคล็อปที่พาทีมชนะมาแล้ว 2 นัดติด ด้วยสกอร์ 3-1 เหนือสเปอร์และเวสต์แฮมทั้งคู่ แถมมีข่าวดีภายหลังที่ต้นสังกัดดึงตัว 2 กองหลังอย่างเบนเดวิสและโอซานกาบักมาเสริมแกร่งในแนวป้องกัน แต่อย่างไรก็ตาม วันนี้ก็คงจะเร็วไปสำหรับทั้งคู่ที่จะได้ลงสนามร่วมกัน ส่วนข่าวร้ายก็คือ อาการบาดเจ็บของโจเอลมาติปอีกหนึ่งเซนเตอร์แบ็กตัวเก่งที่ต้องพักยาวทั้งฤดูกาลผสมลงกับเฟอร์จิลฟานไดและโจโกเมสซึ่งยังไม่มีกำหนดกลับมาช่วยทีม รวมถึงซาดิโอมาเน่ก็ยังกลับมาช่วยแนวรุกไม่ได้เช่นกัน ขณะที่การจัดทัพน่าจะหมุนเวียนทีมจากเกมล่าสุดอีกรอบ โดยจะกลับมาใช้งานโรเบโต เฟอร์มิโนลงล่าตาข่ายร่วมกับโมฮัมเหม็ดซาลาห์พร้อมกับเติมเคอร์ติสโจนลงมายืนกลางรุก และปรับแผนมาเป็น 4-3-1-2 ฝั่งทีมเยือนไบรตันของกุนซือเกแฮมพอตเตอร์ ต้องประเมินความฟิตอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์และโยเอลเฟมันที่มีอาการบาดเจ็บจากเกมชนะสเปอร์1-0 โดยรายแรกมีแนวโน้มวืด ส่วนรายหลังมีลุ้นลงสนาม แต่ที่ยังเลี่ยงอย่างต่อเนื่องคือทาริกแลมสตี้ อาริเลซ่า ยาฮันบัก แดนนี่เวลเบก โฮเซ่ฮิสกิเอโด และฟอรินอันโดเน่ ส่งผลให้กองกลางจอมเก่าอย่างอดัมลาลาน่ามีสิทธิ์ลงสนามแทนแม็กอลิสเตอร์ ซึ่งจะลงเจอทีมเก่าของเจ้าตัว สำหรับทัศนะเกมนี้ หลังจากที่เป้าสะอาดไปไม่นาน เกมรุกก็กลับมาจูนติดได้อีกครั้ง หลังจากกดไป 6 ลูกใน 2 นัดที่ผ่านมา ก็น่าจะเห็นได้ว่าลิเวอร์พูลเดินเครื่องอย่างต่อเนื่องด้วยความมั่นใจ และกลับมาเล่นในบ้านเจอทีมท้ายตารางอีกด้วย เชื่อว่าพวกเขาต้องมองถึงชัยชนะสถานเดียว เพื่อไล่กดดันจ่าฝูงแมนซิตี้ อย่างไรก็ตามคงไม่ง่ายเหมือน 2 เกมล่าสุด เนื่องจากนาทีนี้ไบรตันเล่นกันอย่างแข็งแกร่ง โดยแพ้ครั้งเดียวตลอด 5 นัดหลังสุดในเกมลีก ยิ่งหงแดงไม่ชอบบอลสไตล์รับลึกแล้วด้วย ก็น่าจะเป็นอีกวันที่เหนื่อยในการหาจังหวะเข้าทำ มองทรงแล้วมุมชนะหือจับมีสูงมากสำหรับเจ้าบ้าน จัดไปครับ จิ้มไปที่ไบรตันเลยดีกว่า มาต่อกันเลยกับคู่ที่ 3 ของค่ำคืนนี้ ระหว่างแอสตันวิลล่าพบเวสต์แฮมยูไนเต็ดกับในราคาที่เจ้าบ้านต่อให้เสมอควบครึ่ง ฝั่งเจ้าบ้านแอสตันวิลล่าของกุนซือดีนสมิธที่เพิ่งจะบุกเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันมาได้1-0 ในลีกสดๆร้อนๆกับสภาพความพร้อมของทีมในเกมนัดนี้ ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมแต่อย่างใด นอกเสียจากคอร์ดนี่เฮาส์แนวรับตัวเก่งที่เดี้ยงอยู่เพียงรายเดียวเท่านั้น คาดว่าสมิธเตรียมวางหมากมาในระบบ 4-2-3-1 โดยมีออลลี่วัสกินยืนหน้าล่าสกอร์ และใช้เทเซเก้ ลอสบาร์คลีย์และแจ็คกรีลิชเป็นสามประสานกลางรุกคอย support อยู่ด้านหลัง ฝั่งทีมเยือนเวสต์แฮมของกุนซือเดวิดมอยที่เพิ่งจะพ่ายยับคาหลังให้กับลิเวอร์พูล1-3 ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา กับสภาพความพร้อมของทีมในเกมนัดนี้ ไม่มีรายงานตัวเจ็บ หรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมแต่อย่างใด เว้นก็แต่อักตูมาซูอากูฟูลแบ็กตัวเก่งซึ่งเดี้ยงยาวอยู่เดิมนานแล้ว คาดว่ามอยเตรียมวางหมากมาในระบบ 4-2-3-1 โดยมีมิคาอิลอันโตนิโอยืนเป้าล่าตาข่าย และใช้จาร์ลอตโบเวนซาอิดเป็นบรามากับปาโบฟอร์นันเป็นสามประสานกลางรุกคอยปั้นเกมจากด้านหลัง สำหรับทัศนะเกมนี้ต้องยอมรับว่าทีมเยือนเวสต์แฮมฟอร์มดีไม่ธรรมดาเลยจริงๆ แม้ล่าสุดจะเพิ่งแพ้ให้กับลิเวอร์พูล1-3 แต่ถือเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ และไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนัก เพราะผลงานก่อนหน้านั้น 6 เกมหลังสุดจากทุกถ้วย พวกเขากำชัยรวดและผลิตสกอร์ได้มากถึง 12 ประตู ฉะนั้นการมาเยือนแอสตันวิลล่าก็คงไม่ใช่งานหนักหนาเกินรับมือ ประกอบกับเจ้าถิ่นแอสตันวิลล่าระยะหลังก็เอาแน่เอานอนลำบาก ด้วยการเอาชนะ 2 จาก 5 เกมหลังสุด โดยที่เหลือแพ้หมด และโดนทะลวงแนวรับยับเยินร่วมๆ7ตุง ยิ่งไปกว่านั้น สถิติการพบกัน 5 นัดหลังสุดในลีกก็ไม่เคยเอาชนะคู่แข่งได้เลย เสมอ 3 แพ้ 2 ฉะนั้นเมื่อพิจารณาจากเรทราคากับภาพรวมของทั้ง 2 ทีม แนะนำให้อยู่ทีมรองดีกว่าครับ จัดไปครับขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ด และก็มาถึงคู่สุดท้ายของวันนี้กับศึกลีกเอิงฝรั่งเศส ระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงพบนีมโอลิมปิก กับเรทราคาบอลที่เจ้าบ้านต่อให้ถึง 3 ลูกเลยทีเดียว ฝั่งเจ้าบ้านเปแอสเชกับสภาพความพร้อมของทีมในเกมนัดนี้ นอกจากพวกโกแลงดักบากับทีโลเคเลอร์ที่ติดโควิด -19 ก็จะมีควอนเบอร์นาร์ดและอเล็กซองแดร์เลเตเลียที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บ ด้านการจัดทัพจะมาในระบบ 4-3-3 โดยที่พวกตัวเล่นสำคัญๆอย่างเนย์ม่าร์ คิเลียน เอ็มบัปเป้ อังเคล ดิมาเรีย และมาโก เวรัตติ ลงได้ปกติไร้ปัญหารบกวน ฝั่งทีมเยือนนีมส์กับสภาพความพร้อมของทีมในเกมนัดนี้ ตัวที่ขาดไปเป็นหน้าเดิมๆ ไม่ว่าจะเป็นเกรองเดเปลสและลูคัสอาร์ตที่เจ็บอยู่ก่อนแล้ว ด้านการจัดทัพในระบบ 4-3-3 กองหน้าวางซินีแฟกอาร์ต เกแวงดองเก้ และเลโนลิป้าล่าสกอร์ร่วมกัน โดยมีนิคลาสเอเลียสันเป็นแกนหลักในแดนกลางสำหรับฟอร์มของปารีสในเกมล่าสุด ที่เพิ่งจะสะดุดแพ้ไปแบบงงๆให้กับลอริยองไป 2-3 นับเป็นหนึ่งในเกมที่พลิกล็อกสุดๆในฤดูกาลนี้ ดูแล้วเกมนี้พวกเขาน่าจะเน้นผลและรอบคอบมากกว่าเดิม และในการเจอกับอีกหนึ่งทีมเล็กๆที่ผลงานไม่ได้ดีเลยอย่างนีมส์ เกมรับก็ห่วย รุกก็ฝืด แถมยังแพ้มารัวๆ และนั่นก็ไม่ได้แปลกเลยที่พวกเขาจะจมอยู่บ๊วยของตาราง ดูแล้ววันนี้ใสๆครับเจ้าบ้าน ยังไงก็กดยับ จัดไปครับเปแอสเช ถ้าชอบและถูกใจกดไลค์กด Subscribe กับเราด้วยนะครับ